ใครที่หาร้านเติมเกมนะครับแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับบริการรับเติมเกมแทบจะทุกเกมเลยนะครับรวดเร็วปลอดภัยราคาถูกด้วยนะครับมีเกมหลายเกมให้เลือกเติมกันเลยนะครับถูกใจสายเกมเมอร์ทุกคนแน่นอนนะครับเอาละครับใครที่สนใจเติมเกมกับร้าน OverTopup นะครับช่องทางการติดต่อเติมเกมทางร้านเนี่ยมีทั้ง Facebook และทาง LINE เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile และอยู่ผม mon1x นะครับ mon1x เนี่ยพูดเร็วเกินนี่เป็นภาษาต่างด้าวแล้วเมื่อกี้นี้ วันนี้จะมาจับตัวละครใหม่นะครับ ที่แบบ ทรงน่ารักเลยอะครึ่งขาวครึ่งดำอะไรประมาณเนี้ย แบบเงากระแสงรวมกันอะไรประมาณเนี้ยครับแบบหยินหยางอะไรประมาณนี้ปะแบบ สวยนะ ผมมองว่าน่ารักดีนะครับ ก็คือสไตล์มันแบบดูแบบ เจอหรูก็ไม่หรูจะดุก็ไม่ดุอะไรประมาณนั้นมันครึ่งๆอ่ะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเต็มร้อยอะไรสักอย่างอาจจะน่าจะชอบนะครับ นะ CR6 A Max เนี่ย skin ที่ผมมองว่าสวยนะชอบนะครับ มันอารมณ์เหมือน Grim Reaper อะนะมีอะไรอะ มีอะไรวะนะ กระจกวางบังกระสุนเหรอ เฮ้ยสวยว่ะแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะอย่างเงี้ยแต่มองไปรู้สึกว่า ปัญญาอ่อน <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่ทรงเดิมๆถ้าไม่มีไอ้กระจกบางตาตรงนี้เห็นไหม ผมว่าหล่อมากปืนมันหล่อมากมันดูแบบ ใส่เล่นกับตัวละครไหนก็เข้าอ่ะปืนมันเท่นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับกระดานเก่านะครับแล้วก็มีกระดานปืนแดง QQ9 นะครับ Balance Balance Mythic นะครับก็ แจ๋วแจ๋วผมว่าแจ๋วนะครับรอ CP ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาจัดนะครับเพราะว่ากระดานปืนแดงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นนะครับค่อยๆนะครับมันอยู่ทั้งซีซั่นนั้นเลยแล้วนี่ก็เพิ่ง re-rank มานะครับแล้วก็อยู่ยาวนะครับสำหรับปืนแดง QQ9 Dual Kinetics นะครับประมาณนี้เนาะผมชอบนะครับเดี๋ยวได้ปุ๊บรีวิวปั๊บเลยนะครับปืนมันค่อนข้างที่จะไม่ถึงระดับ meta มากแต่ก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้วครับ คือธรรมดามันก็เล่นได้อยู่แล้วอะพอได้ skin ปุ๊บสบายเลย meta เลยนะครับนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอชมกันนะครับแนะนำให้รอรับชมกันนะครับนะระหว่างนั้นจะอยากให้ดูอะไรอยากให้ทำคลิปแนวอะไรก็เม้นมาได้นะครับประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งเจ้า HDR กันหน่อยดีกว่านะครับของแต่งผมใส่แค่4ชิ้นนะครับที่ผมแนะนำเลยผมไปลองมาแล้วนะครับก็คือผมอัดคลิปเล่นก่อนที่จะเป็นคลิปเปิดตัวอะไรพวกนี้เปิดคลิปเนาะผมจะคลิปเล่นก่อนผมบอกเลยว่าของแต่งตามนี้โอเคอยู่แล้วดีมันดีที่สุดแล้วอะนะครับผมนะก็คือใส่ชิ้นนี้มีชิ้นเดียวที่ทำให้แม่งคล่องตัวขึ้นซูมไวขึ้นมีชิ้นเดียวเว้ย แล้วก็เนี่ยเลเซอร์เนี่ยมันแทบไม่เห็นผลนะมันเพิ่มกระปิดหนึ่งนะประมาณนั้น4ชิ้นนี้4ชิ้นหลักนะครับถ้าอยากเอาไปยิงทะลุกำแพงแบบดีๆหน่อยนัดเดียวตายหน่อยนะครับเพราะในคลิปในไฮไลท์มันมีช่วงที่แบบ มันยืนปิ่มๆมาแล้วผมยิง hack ยิงแบบ wallbang เข้าไปมันไม่ตายมัน90นิดๆ ถ้าใส่นี้ไปผมว่าตายนะครับเอาไว้แก้ปัญหานี้เนาะแต่ถ้าใครชอบ reload เร็วๆอ่ะใส่นี้ก็ได้นะเพราะปืนแม่ง reload ช้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้า คุณ มันมีปืนอะไรที่แบบไอ้นี่บ้างวะ ถ้าคุณเล่น DL มาก่อนเล่น Locus มาก่อน scope กว้างๆซูมระยะพอดีเห็นตัวชัดเห็นศัตรูชัดเนี่ย คุณเล่นมาก่อนแนะนำให้ใส่ scope อันใหม่เข้าไปนะครับเอาอะไรก็ได้แหละ ผมลองมาแล้วในคลิปนี้ก็คือไม่ใส่อะไรเลยมันมองแบบโอ้โหมันเหมือนแบบเหมือนเอาตาสอดเข้าไปในหลอดอะหลอดดูดน้ำอะแล้วก็มองอะมันเห็นแค่บางจุดจริงๆเว้ยมันแบบมันโฟกัสยากมากนะครับแล้วกล้องมันก็แบบ ทรงโบราณเกินอะไรประมาณนั้นนะครับก็หาลำกล้องหา scope อะไรดีๆใส่ให้มันถนัดแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบ custom scope นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมชอบยิงเดิมๆเนี่ยมันยากมากนะครับแต่ถ้าคนแบบโอเคก็ยิงได้นะครับแต่ก็มีอีกอันนึงไงเป็น skin Battle Pass นะครับถ้าใครเติม Battle Pass เนี่ยเลเวล50ป่ะ เอาเฮียเลย เลเวล50ใช่วะนี่ไง เลเวล5เลเวลประมาณ49เนี่ยจะได้ skin ตัวนี้มานะครับ skin ตัวนี้จะช่วยได้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่า scope เขาจะดีขึ้นกว้างขึ้นนะครับถ้ามี skin ตัวเนี้ยแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนใส่ scope เลยเอาอีกชิ้นหนึ่งไปใส่พวกเก็บเสียงหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้เติม Battle Pass ล่ะก็ใช้แบบเดิมนะหา scope ใส่นะครับเพราะว่าผมแต่งมาแค่4ช่องเนาะอีกช่องหนึ่งเลือก custom เอาตามใจนะครับแต่ในไฮไลท์ในคลิปนี้จะไม่ใส่ scope อะไรเพิ่มเติมนะครับใช้เดิมๆมันนะครับ
But it's too late now. I remember you
ตาย แต่ละนัดมันแน่นมากครับ แต่บอกเลยว่ายิงยาก คือแนะนำว่าอย่ามาเล่น MP ดีกว่าไอ้ปืนเนี่ย เล่น MP ลำบากมาก ลำบากผมมองว่าลำบากเล่น MP อุ้ย โอ้ทีมสะบัดไปโดน เอ้า ไอ้เอ๋ วิ่งแล้วไม่เช็คกับเราอะ มันเล่นยากอะผมมองว่า movement มันกากเกินแล้วก็พวก เพราะว่า movement มันกากเกินแล้วก็บอกมันเนี่ยไอ้เหี้ยเวลาซูมเนี่ย scope อย่างเหี้ยอะไรปืนเนี่ย ไม่เหมาะสมกับการเล่น MP อย่างยิ่งอะผมบอกแค่นี้ ไอ้เหี้ยยิงทะลุกำแพงไม่ตาย ทะลุกำแพงไม่ตาย ยังไม่ใส่ perk ยังไม่ตายเหรอวะปืนเนี่ย มันควรจะไอ้นี่กว่านี้หรือเปล่าวะ scope มันเล็กพูด โอ้โหไม่โดนไอ้ยาถามจริงเหอะ ปืนมันกากเกินป่ะวะ หรือกูกากเอง เผาแม่งหมด ไหวละ ร้อนร้อนร้อน อย่ามาเล่นกับไฟ เอ้าไอ้มันอยู่ข้างบน ข้างล่างนี่ว่า ของครบเลยอย่างนี้ โอ้กดสับของช้าเกินประมาณนี้ครับก็ ถ้าถามผมเหรอมันดีไหม บอกนี้เลยว่าคุณไม่ควร ที่จะเอามาเล่นใน MP อย่างยิ่งครับปืนนี้ทำไมครับ ปืนแบบว่าเอาตรงอ่ะเรากดแรงอ่ะแม่งเจอแต่ปืน meta เว้ยใช่ คือมันเจอแต่ปืน meta จริงครับปืนที่มันโกงๆคุณผู้ชมซึ่ง ถ้าเราเอามาเล่นอย่างเงี้ย มันเป็นปืนที่แบบ ไอ้ที่ คำว่า meta มันแทบจะแบบแค่สระเออ่ะมันยังไม่ได้เลยเว้ย สำหรับผมอันนี้สำหรับผมผมว่าอาจจะเล่นไม่เก่งอยู่แล้วนะครับสไนนะแต่สำหรับผมเนี่ย ปืนมันอะ ผมว่าเหมาะกับ DR หรือเปล่า ปืนมันลำกล้องไม่มีเพิ่มความแม่นความเร็วไอความเร็วการเล็งยิงอ่ะไม่มีเพิ่มซูมไวอ่ะ มันเสียจุดด้อยกว่าที่อื่นแหละถ้าเป็นพวก low cut พวก DL อ่ะมันเล่นง่ายกว่านี้เยอะครับมันเล่นง่ายแล้วมันโดนง่ายด้วย ความแม่นยำอะไรบางจุดอ่ะถึงมันจะแบบเนี่ย60เนี้ยไอ้เหี้ยยิงจริงๆนี่โคตรกระจอกอ่ะจริงมันเยอะมากนะ ผมมองว่ามันเยอะนะ เมื่อเทียบกับสไนกระบอกอื่น เนี่ยมันก็งั้นๆอ่ะเทียบกับ DL DL น้อยกว่าแทบจะเกือบ10หน่วยอ่ะ แต่ DL สักดีกว่า movement อะไรก็ดีกว่านะครับอย่างว่าครับของ meta คือ meta นะครับอันนี้คือ movement ตาการลั่นอะไรดูดีกว่า บางอันอีกนะ damage อะไรก็โอเคนะครับมันยิงส่วนไหนก็ตายปะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถามว่าโอเคไหมผมบอกเลยว่าสำหรับผมไม่โอเคนะครับแต่เราคนอื่นอาจจะโอเคก็ได้อาจจะชอบรูปทรงมันนะครับแต่สำหรับผมคือ DL Low Cut เนี่ยมัน number one อยู่แล้วนะครับในโหมด MP เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ main snipe เนี่ยเพราะมันปืนมันเล่นมันน้อยอะ main snipe อะน่าจะแบบชอบมันแหละนะครับเพราะว่ามันปืนมันน้อยอะปืน snipe นะครับมีไม่กี่กระบอกหรอกที่น่าเล่นนะครับในเกมนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับปืนใหม่ก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่ามีอะไรน่าว้าวเปล่าไม่มีอะไรเลยครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ